ผ่านมา 3 สัปดาห์แล้วคุณแอมนับตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมนะครับก็เรียกว่า 3 สัปดาห์เต็มกำลังจะก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่ 4 ใกล้จะครบเดือนเข้าไปทุกทีแล้วนะครับเรายังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยก่อนหน้านี้มีการเตือนให้คนไทยที่ทำงานอยู่ในอิสราเอลเนี่ยเดินทางกลับประเทศโดยด่วนแล้วนะเพราะว่าทางเขตกาซาแล้วมันจะเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยรวมไปถึงพื้นที่ข้างเคียงด้วยเมื่อวานนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็ออกมาแถลงเพิ่มเติมและมันมีอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้สถานการณ์ดูและน่าห่วงมากขึ้นก็คือตัวประกันเนี่ยถูกสังหารไปตามข้อมูลบางกระแสก็คืออาจจะเป็นคนไทยด้วย
ค่ะ อืม
นะฮะเบื้องต้นกระทรวงการต่างประเทศได้ออกมาแถลงประณามการทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะต่อชาติใดฝ่ายใดด้วยเหตุผลใดก็ตามแล้วก็ได้ออกมาแถลงความเสียใจไปยังครอบครัวคนไทยที่ได้รับผลกระทบมีทั้งผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตแล้วก็ส่วนหนึ่งยังคงถูกควบคุมตัวอยู่ณขณะนี้นะครับโดยบอกว่าขอเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวประกันทุกสัญชาติในทุกกรณี